จากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย พุทธวงศ์เล่มที่เก้าภาคที่สอง บันทึกเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเปิดโลก นรกเห็นสวรรค์ ผู้คนเห็นภพสาม เรื่องอัศจรรย์ จับต้องได้เสมือนจริง ในนิทรรศการความจริงหลังความตาย
สำหรับโซนนรกนะเมื่อปีที่แล้วก็ได้รับเรตติ้งสูงสุดนะเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยเพราะว่าได้เข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัวกรี๊ดกราดกันสนุกสนานแต่ในความสนุกสนานเนี่ยก็มีข้อคิดติดไปเยอะแยะมากมายสำหรับในปีนี้จะยิ่งกว่านั้นอีกเพราะว่าเราขยายโซนให้ ใหญ่ขึ้นแล้วก็สมจริงแล้วก็นำเอาโฮโลแกรมมาใช้หลายจุดด้วยกันก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับ นรกในขุมต่างๆแล้วก็ นรกขุมบริวารเป็นอย่างไรแล้วก็ทำอะไรถึงจะได้ไปเกิดเป็นนรกในขุมต่างๆเหล่านี้ โซนนรกก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดห้องโดยห้องแรกเนี่ยก็จะเปิดด้วยการเปิดโลกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก็จะเน้นไปที่ฉากนรกเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเปิดให้เห็นนรกเนี่ยในแง่มุมไหนบ้างห้องที่สองก็จะได้นำเอาการใช้โฮโลแกรมมาใช้หลายจุดด้วยกันก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับ ว่าเขาจากใต้เขาพระสุเมรุเนี่ยจะมีนรกขุมต่างๆอยู่มากน้อยขนาดไหนเรียงรายกันอย่างไรเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะดูได้รอบตัวเลยในห้องที่สามเนี่ยก็จะเป็นก่อนที่จะไปถึงนรกเนี่ยก็จะมี มีสัตว์โลกที่ทำกรรมชั่วเอาไว้แต่ว่ายังกรรมไม่หนักพอที่จะไปตกนรกเนี่ยก็จะต้องเวียนมาเกิดเป็นเป็นสัตว์ หรือว่าเป็นพวกภูตผีปีศาจอยู่ในเมืองมนุษย์ซึ่งซ้อนกันอยู่ห้องนี้จะบรรยากาศคล้ายกับบ้านผีสิงเล็กน้อยก็จะทำให้เกิดความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวแล้วเด็กๆก็จะเรียกว่าสยองขวัญกันพอสมควรพอออกจากห้องนี้ไปเราก็จะผ่านเข้าอุโมงค์ทะลุมิติเนี่ยอุโมงค์ทะลุมิติเนี่ยก็ได้เหมือนกับอ่าเป็นทางที่จะเดินทางไปสู่ยมโลกเนี่ยก็จะมีการนำเอาแสงสีเสียงต่างๆมาเล่นเพื่อให้มีความรู้สึกเหมือนเราถูกดูดเข้าไปในเหตุการณ์นั้นจริงๆพอทะลุจากห้องนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะไปเจอห้องเขาเรียกห้องประติมากรรมนรกเขาก็จะมีการเอาประติมากรรมที่น่ากลัวต่างๆมาตั้งไว้เรียงรายสองข้างทางเนี่ยห้องนี้ก็มีไว้สำหรับเป็นทางผ่านก่อนที่จะไปถึงห้องลงพิพากษาห้องนี้ก็จะเป็นห้องกว้างใหญ่เลยนะก็จะมีพวกนายนิยบาลยืนเรียงรายกันเป็นแถวแล้วก็เมื่อไปถึงหน้า หน้าแท่นพิพากษาเนี่ยก็จะมีพญายมราชเนี่ยมาเป็นคนผู้ตัดสินคดีความ ซึ่งในปีนี้พิเศษกว่าปีที่แล้ว คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นเพียงภาพโปรเจคเตอร์ฉายเป็นแบนๆแล้วก็แม้จะเคลื่อนไหวได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยได้มีชีวิตชีวา แต่ในปีนี้เราได้ทำประติมากรรมเป็นรูป พญายมราชเอาไว้ แล้วก็ใช้ projection mapping ยิงไปที่หน้า เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าท่านพูดได้จริง ๆ แล้วก็มีตัวตนจริงๆพอหลุดจากห้องพิพากษาไปแล้วก็นี่ก็จะไปดูพวกนรกขุมต่างๆ เรื่องของทัณฑ์ทรมานเป็นห้องทัณฑ์ทรมาน ซึ่งเราก็จะได้เห็นถึงทัณฑ์ทรมานตั้งแต่ขุมที่หนึ่งปาณาติบาตไล่ไปยันถึงสุราเมรยะ แล้วก็เพิ่มเข้ามาอีกก็คือเป็นเรื่องของอบาย เกี่ยวกับเรื่องของการพนันเข้ามาเพิ่มเติม เราก็จะเห็นว่านี่แค่เป็นยมโลกแค่เบาๆเท่านั้นเอง ถ้าเป็นมหานรกก็จะหนักยิ่งกว่านี้เยอะมาก พออกสั่นขวัญแขวนจากห้องนี้ไปแล้ว ก็เป็นห้องสุดท้ายก็เป็นห้องสรุปก็เป็นห้องทางสู่อบายเนี่ยห้องนี้ก็จะให้เห็นว่านอกจาก ยมยมโลกซึ่งเป็นนรก ขุมตื้นๆนะก็ยังมีมหานรกมีอุสธนรกเนี่ยรออยู่ ซึ่งถ้าใครทำกรรมหนักกว่านี้ก็สามารถที่จะไปสู่ตรงจุดนั้นได้นะแล้วก็จะได้ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นของที่ยากนัก เป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องไม่ประมาทเนี่ยการที่คนเราจะไปสวรรค์เนี่ยมีโอกาสแค่เจ้าประมาแค่เขาโค แต่ถ้าคนจะไปนรกเนี่ยมันเยอะมากเหมือนขนโคเลยทีเดียว ใครที่ได้เข้ามาชมในห้องนี้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือความเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยจะเกิดหิริโอตตัปปะ กลัวผลของบาปที่จะเกิดขึ้น กลัวทัณฑ์ทรมาน แล้วภาพเหล่านี้ก็จะติดไปในใจเด็ก ก็จะทำให้เด็กเนี่ยจำภาพเหล่านั้นแม่นยำเลยนะบางทีจำคำสอนอะไรไม่ค่อยได้แต่จำภาพเหล่านี้ได้ ซึ่งเด็กเหล่านั้นเนี่ยก็จะไปเล่าสืบต่อกันไปกับเพื่อนๆที่เขาไม่ได้มา แล้วก็เขาก็จะจำไว้ติดตัวไปตลอดชีวิตของเขาเลย
เห็นด้วยตาตัวเอง แปดถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ จะเชื่อตอนเป็นหรือจะเห็นตอนตาย